จ่าชี้เป้าขยบสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ สาม คู่ด้วยกันนะครับ ไปกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฟิออเรนติน่าพบกับอูดิเนเซ่ฟิออเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าค่อนข้างดูดีเลยนะครับ พวกเขาชนะถึง สอง เกมด้วยกันเสมอ หนึ่ง เกมแล้วก็แพ้ไป สอง เกมด้วยกัน โดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกเมื่อกลางสัปดาห์พวกเขาก็เพิ่งจะบุกไปเสมอกับวิกตอเรียกิมาไลส์นะครับผมหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนในศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาเกมนัดล่าสุดเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับก็เพิ่งจะบุกไปพ่ายแพ้ต่อโบโลญญามาศูนย์ประตูต่อหนึ่งโดยที่ตอนนี้ฟิออเรนติน่านะครับอยู่อันดับที่ ห้า ของตารางคะแนนมี สามสิบเอ็ด คะแนนด้วยกัน โดยที่ตามหลังทีมจะตามหลังพื้นที่ท็อปโฟร์นะครับอยู่เพียงแค่ สาม คะแนนเท่านั้นนะครับส่วนทางฝั่งของอูดิเนเซ่ห้าเกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ย่ำแย่สุดๆนะครับพวกเขาชนะเพียงแค่ ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็แพ้ถึง สาม เกมด้วยกันแล้วก็เสมอ หนึ่ง เกม โดยที่เกมนัดล่าสุดเมื่อกลางสัปดาห์นะครับในศึกโคปาอิตาเลียก็เพิ่งจะบุกไปแพ้ต่ออินเตอร์มิลานศูนย์ประตูต่อสองส่วนในศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับผมก็เพิ่งจะเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อนาโปลีไป หนึ่ง ประตูต่อสามนะครับสถานการณ์ในลีกตอนนี้อูดิเนเซ่นะครับอยู่อันดับที่ เก้า มี ยี่สิบ คะแนนด้วยกัน Head to Head ของทั้งคู่ ก็เป็นทางฝั่งก็เท่ากันเลยนะครับต่างฝ่ายต่างชนะกันได้ สอง ครั้งแล้วก็เสมอกันไปอีก หนึ่ง ครั้งนะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าฟิออนหนึ่งสกอร์ไม่ได้ไม่เสียต้องไปถึง สอง สกอร์ด้วยกัน ซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของฟิออเรนติน่าณเวลานี้ก็ถือว่ายังค่อนข้างดูดีนะครับแม้ว่าจะสะดุดมา สอง เกมหลังก็ตามแต่นะครับแต่ทว่าทางฝั่งของอูดิเนเซ่ณเวลานี้พวกเขาเกมรับย่ำแย่สุดๆนะครับดังนั้นคู่นี้มีโอกาสที่ฟิออจะยิงได้ หนึ่ง สกอร์เป็นแน่นะครับแล้วก็ไปลุ้นเม็ดสองเชียร์ไปที่ฟิออเรนติน่าครับไปกันอีกคู่นึงนะครับผมอินเตอร์มิลานพบกับโคโมครับอินเตอร์เจ้าถิ่นนะครับผมห้าเกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมสุดๆนะครับพวกเขาสะดุดแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็ชนะถึง สี่ เกมด้วยกันโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในศึกโคปาอิตาเลียก็เพิ่งจะ ก็เพิ่งจะเอาชนะอูดิเนเซ่ไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ส่วนในศึกฟุตบอล กัลโช่เซเรียอานะครับเกมนัดล่าสุดบุกไปถล่มลาซิโอมา หก ประตูต่อศูนย์ต้องบอกว่าตอนนี้อินเตอร์มิลานเครื่องติดแล้วนะครับผมหลังจากที่พวกเขาไม่สามารถที่จะรั้งจ่าฝูงได้นะครับแต่ตอนนี้เริ่มที่จะกลับมาแล้วตอนนี้นะครับอยู่อันดับที่ สาม ของตารางคะแนนมี สามสิบสี่ คะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างนาโปลีณเวลานี้นะครับผมอยู่เพียงแค่ สี่ คะแนนเท่านั้นนะครับโดยที่ทางฝั่งส่วนทางฝั่งของโคโม่นะครับผมห้าเกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าค่อนข้างดูดีขึ้นนะครับผมหลังจากที่ช่วงช่วงต้นซีซั่นนั้นผลงานย่ำแย่สุดๆนะครับพวกเขาชนะ หนึ่ง เกมด้วยกันแล้วก็เสมอ สาม เกมแล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นโดยที่ไม่แพ้ใครมา สาม เกมติดต่อกันนะครับเกมนัดล่าสุดโคโม่ก็เพิ่งจะเปิดบ้านชนะโรม่าไป สอง ประตูต่อศูนย์โดยที่โคโม่ณเวลานี้อยู่อันดับที่ สิบหกนะครับมี สิบห้า คะแนนห่างจากโซนตกชั้นอยู่เพียงแค่ หนึ่ง คะแนนเท่านั้นนะครับ Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นอินเตอร์ที่เหนือกว่านะครับโดยที่คู่นี้เคยเจอกันมาเพียงแค่สองครั้งเท่านั้นนะครับผมในช่วงของปี ส องพันสอง สองพันสาม นู่นเลยนะครับตอนนั้นโคโมก็โลดแล่นอยู่ในการอ่านในซีรีอานั่นเองนะครับแต่ก็เป็นทางอินเตอร์ที่ชนะไปได้ทั้งไปและกลับนะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าอินเตอร์สองสกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของอินเตอร์ณเวลานี้นะครับเรื่องของเกมรุกนั้นพวกเขากลับมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วนะครับผมหลังจากที่ช่วงหนึ่งนั้นก็ค่อนข้างจะปืนฝืดไปแม้ว่าทางฝั่งของโคโมจะมีเกมรับที่ดีก็ตามแต่แต่วันนี้เจออินเตอร์มิลานน่าจะเป็นงานยากที่จะต้านอยู่นะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่อินเตอร์มิลานคิดว่าสองสกอร์น่าจะการันตีได้ง่ายๆครับไปกันที่ศึกโปรตุเกสอ่าโปรตุเกสซูเปอร์ลีกหรือโปรตุเกสซูเปอร์ลีกนะครับผมบอลบอลลีกของที่ของโปรตุเกสนะครับคู่ระหว่างเบนฟิก้าพบกับเอสโตริลนะครับผมเบนฟิก้าเจ้าถิ่นนะครับผมห้าเกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะครับพวกเขาชนะถึงสามเกมด้วยกันเสมอสองเกมไม่แพ้ใครเลยนะครับโดยที่เกมนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะบุกไปชนะนานาชินาชิโอนาลนะครับผมอ่าสองอ่าสองประตูต่อศูนย์ด้วยกันนะครับผม ขออภัยครับก็คือบุกไปชนะนาซิโอนาวนะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับผมโดยที่ตอนนี้นะครับเบนฟิก้าอยู่อันดับที่สามนะครับมีสามสิบห้าคะแนนห่างจากห่างจากปอร์โต้นะครับผมทีมจ่าฝูงณเวลานี้อยู่เพียงแค่สองคะแนนเท่านั้นนะครับส่วนทางฝั่งของเอสโตริลนะครับผมห้าเกมหลังสุดในลีกฟอร์มการเล่นไม่ดีเลยนะครับผมพวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับเสมอสองเกมแล้วก็แพ้ไปสองเกมด้วยกันโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะเปิดบ้านแพ้ต่อคาซาเปียไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับผมโดยที่เอสโตริลณเวลานี้นะครับอยู่อันดับที่สิบสองมีเพียงแค่สิบสี่คะแนนเท่านั้นห่างจากโซนตกชั้นเพียงแค่สองคะแนนเท่านั้นเองนะครับดัชนีอาร์ เฮช ทู ของทั้งคู่ก็เป็นเบนฟิก้าที่เหนือกว่านะครับผมดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าเบนฟิก้าต้องยิงถึงสามสกอร์ด้วยกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของเบนฟิก้าในระยะหลังๆนั้นก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับแต่พวกเขาค่อนข้างที่ยิงไม่เยอะเท่าไหร่นะครับส่วนทางกับทางฝั่งของเอสโตริลที่แม้ว่าฟอร์มจะไม่ดีก็ตามแต่แต่พวกเขาก็มักจะแพ้ไม่ขาดนะครับดูแล้วน่าจะยิงไม่ถึงสามลูกเป็นแน่นะครับสำหรับเบนฟิก้าคู่นี้เชียร์ไปที่เอสโตริลได้เลยครับสามตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟชอบเลยนะครับผมก็ชอบก็คือฟิออเรนติน่าอินเตอร์มิลานและก็เอสโตริลครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าขยบสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเรานะครับที่ได้แอดแอดตูใส่สามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ